รูดอย่างนี้เลย ง่ายๆเลย ดอกคุณนายตื่นสายสวยๆมากเลยค่ะเพื่อนๆอรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะคะ พริกต้นนี้โอ้โห ดอกเยอะมากๆเนี่ย ทุกช่อทุกกิ่งทุกก้านเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้ ดอกอะ มาดูเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบง่ายๆนะคะเร่งการเจริญเติบโตนะคะพืชผักนะคะใบเขียวใบใหญ่ค่ะหวานกรอบรสชาติดีต้นไม้พืชผักนะคะต้นเขียวโตไวนะคะแตกกอเป็นพุ่มสวยค่ะโอ้ อะไรคะแม่ก้อยนี่ฟักทองค่ะเพื่อนๆโอ้ใบใหญ่มากแข็งแรงมากๆเลยค่ะต้นการติดดอกออกผลแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆถั่วฝักยาวค่ะเพื่อนๆจ๋า ปลูกลงดินนะคะหรือปลูกลงกระถางนะคะพืชผักก็งามสวยนะคะสมบูรณ์ดีค่ะใบเขียวใบใหญ่ค่ะเพื่อนๆกระตุ้นการงอกได้เป็นอย่างดีค่ะนี่กวางตุ้งค่ะเพื่อนๆสามวันจะเข้าสี่วันแล้วจ้างอกแล้วค่ะ
โอ้โหดูผักชีลาวแม่ก้อยซะก่อนค่ะงอกดีมากๆค่ะเพื่อนๆโอ้โห
เขือค่ะเพื่อนๆนี่ตั้งโอค่ะแล้วก็โหระพาจ้ามะนาวของใครนะคะยังไม่ติดดอกออกผลนะคะทำสูตรนี้เลยจ้าโอ้มะนาวติดดอกดีมากๆค่ะ
ติดผลแล้วนะคะติดผลเท่าก้านหัวไม้ขีดแล้วค่ะเพื่อนๆ
นี่ผลเล็กๆผลใหญ่ๆเท่านิ้วก้อยเท่านิ้วโป้งนะคะเพียบเลยผลตรงนี้ก็มีค่ะ
ผักงามสวยกันทั้งสวนนะคะด้วยสูตรนี้เลยค่ะราคาสิบบาทค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาทำสูตรเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลนะคะสูตรนี้นะคะพืชผักงามเขียวกันทั้งสวน ด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะเรามาดูวิธีทำด้วยกันเลยนะคะ
สูตรนี้สูตรเดียวทำง่ายๆเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลนะคะสูตรเดียวคุ้มนะคะอุปกรณ์หลักของเราครั้งนี้นะคะเป็นสิ่งนี้เลยค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะทำมาจากอะไรคะแม่ก้อยจ๋าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะทำมาจากแป้งมันสำปะหลังนะคะผสมกับกากน้ำตาลแล้วเติมนะคะเอนไซม์ค่ะแล้วเติมด้วยจุลินทรีย์นะคะเพื่อเป็นกระบวนการในการหมักนะคะเพื่อได้โมโนโซเดียมกลูตาเมตอย่างนี้นะคะหรือบางท่านจะเรียกว่าเป็นผงอูมามิค่ะซึ่งให้รสชาติที่อร่อยนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเป็นเกลือหรือเป็นกรดกลูตามิกเป็นกรดอะมิโนเล็กๆซึ่งประกอบไปด้วยนะคะโปรตีนทุกชนิดที่เป็นสารสำคัญต่อระบบการเผาผลาญพืชสามารถนำไปใช้ได้ทันทีเร่งการแตกรากฝอยได้ดีทำให้ดินดีชุ่มชื้นกระตุ้นการแตกตาดอกเร่งการติดดอกออกผลเพิ่มผลผลิตนะคะไปนะคะเป็นมะนาวนะคะมะนาวจ้าเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงแบบธรรมชาตินะมะนาวนะคะประกอบไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารนะคะไม่ว่าจะเป็นฟอสฟอรัสแคลเซียมโพแทสเซียมสารแพคตินโปรตีนคาร์โบไฮเดรตธาตุเหล็กและยังมีวิตามิน
วัสดุ ด้วย ดอก ดับต่อไป ใน คะ
เอ วิตามิน ซี วิตามิน บี และใยอาหาร และยังมีกรดซิตริกนะคะ ต้านเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียตัวร้ายๆนะคะ ที่ซุกซ่อนอยู่ทางดินและทางใบสารซาโปนิน
ยังมี
แก้อาการพริกเน่า แก้อาการเชื้อรา แก้โรคแคงเกอร์ในมะนาวได้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะค่า
แก้ ปรับ
พี เอช ให้เป็นกลางนะคะ ไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไป น้ำมะนาวค่ะ
ใน
ยังสามารถกำจัดแมลงศัตรูพืชไม่ว่าจะเป็นมดดำมดแดงเพี้ยอ่อนเพี้ยไฟไรแดงไรขาว แมงหวี่ขาวหอยทากหอยเชอรี่ แก้อาการโรครากเน่าโคนเน่านะคะ เป็นน้ำมันหอมระเหยแบบธรรมชาตินะคะ เป็นสมุนไพรใกล้ตัวนะคะ
เรามาดูวิธีใช้ด้วยกันเลยค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเราใช้สูตรที่หนึ่งนะคะแบบเพียวๆกันก่อนเลยนะคะผงชูรสเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าใกล้ตัวค่ะแต่พืชงามเขียวเร่งการติดดอกออกผลทันใจค่ะหนึ่งช้อนชานะคะต่อน้ำนะคะหนึ่งลิตรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆในน้ำสะอาดนะคะหรือน้ำซาวข้าวนะได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆสูตรที่หนึ่งแบบเพียวๆเร่งเขียวเร่งรากกันแบบง่ายๆเลยค่ะบำรุงกันตั้งแต่นะคะระบบรากลำต้นกิ่งก้านใบเลยค่ะเคียวค่ะต้นหนึ่งค่ะสะระแหน่ค่ะ สูตรนี้เลยค่ะเร่งทำให้สะระแหน่ของเพื่อนๆนะคะจากใบเล็กๆนะคะมาใบใหญ่ๆค่ะเพื่อนท่านไหนนะคะไม่มีฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะเพื่อนๆมีขวดเปล่าธรรมดาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนำตะปูนะคะเจาะให้เป็นรูอย่างนี้นะคะก็จะได้ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นแบบง่ายๆขวดเปล่าอย่าทิ้งจ้าโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะเราราดรดพืชผักได้ทุกวันเลยนะคะใส่ลงไปเลยหนึ่งช้อนชาต่อหนึ่งขวดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆฝาที่เราเจาะรูไว้อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเร่งการติดดอกแบบง่ายๆนะคะเร่งเขียวโตเร็วทันใจค่ะนี่ เราก็ราดดินอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเลย สีกวนอิมค่ะเพื่อนๆนี่อ่อนโยนนะคะต้นกล้าเล็กๆก็ใช้ได้นะคะนี่ต้นอะไรคะแม่ก้อยเป็นดาวเรืองนะคะค่ะเพื่อนๆค่ะอย่างนี้เลยสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักไม่เยอะนะคะต้องการปุ๋ยแบบง่ายๆเราใช้นะคะขนาดหนึ่งลิตรใช้นะคะมะนาวค่ะหนึ่งลูกค่ะก้อยขอเวลานะคะไปฝานมะนาวก่อนนะก้อยฝานมะนาวมาเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆบีบใส่ลงไปเลยอย่างนี้เลยนะคะซิตริกแบบง่ายๆค่ะและยังให้รสฝาดเฝื่อนนะคะ
นี่นะคะ เอ๊ะนะ
สามารถไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ค่ะเพื่อนๆบีบใส่ลงไปเลย ใส่มะนาวลงไปแล้วนะจ๊ะหนึ่งลูกค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะช้อนชาค่ะ เราใส่สารจับใบนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยไฟไล่แดงแบบง่ายๆนะคะด้วยน้ำยาล้างจานเลยใส่ลงไปนะคะหนึ่งช้อนชาเลยค่ะ จ้าจ้าเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆจ๋าทดสอบเลยค่ะโอเคใช้ได้ค่ะ
นี่มาดูตัวนี้ก่อนเลยค่ะดูมันกัดคะน้าเห็ดหอมแม่ก้อยเนี่ยเป็นรูๆอย่างนี้เลยค่ะเป็นตัวอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า
นี่
เนี่ย เรานึกว่าละอองอะไรนะคะเพื่อนๆจ๋านี่กัดเนี่ยใบของเราเน่ะเป็นรูเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย พ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า พ่นสูตรนี้เลย ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันแบบไม่ใบใต้ใบนะคะแล้วก็ทางดินด้วยนะคะ
ไม่งามเลยค่ะแม่ก้อยไม่ยอมออกดอกเลยฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะฉีดพ่นเลย
ไล่เพี้ยไฟลายแดงที่กุหลาบได้ด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าลายแดงลายขาวนะคะฉีดพ่นเลยค่ะกุหลาบของหนูค่ะแม่ก้อยใบเป็นรูเพื่อนๆเจอด้วงกุหลาบแล้วล่ะค่ะตอนกลางวันไม่เห็นค่ะเขาออกมาตอนกลางคืนทางดินเลยค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยพรวนดินก่อนด้วยนะคะเพื่อนๆนี้นะคะไล่กิ้งกือได้ด้วยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย ในดินมีกิ้งกือค่ะแม่ก้อยมีด้วงกุหลาบค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เป็นรูค่ะแม่ก้อยไม่รู้ว่ามีหนอนหรือมีอะไรมากัดนะคะนี่เพื่อนๆแม่ก้อยนำเสนอ นะเห็นไหมเขียวๆค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ยืนเป็นแหลนอยู่เลยนั่นก็คือตั๊กแตนค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้โห กัดใบของเราเป็นรูเลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เลยค่ะ พ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่เอาไปเลย <laughs> ไม่อยู่แล้ว นี่สูตรไล่แมลงแบบง่ายๆสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะชอบปลูกต้นไม้เยอะๆใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้เลยนะคะน้ำนะคะขนาด หนึ่งถึงสอง ลิตรนะคะได้เลยนะคะเพื่อนท่านไหนมีน้ำซาวข้าวนะคะใส่น้ำซาวข้าวลงไปเลยค่ะ นี่เร่งเขียวนะคะฟื้นฟูกันแบบง่ายๆค่ะด้วยสูตรนี้เลยมะนาวค่ะฝานมาเลยค่ะ สองถึงสาม ลูกนะคะได้เลยนะคะเพื่อนๆหยิบใส่ลงไปเลยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะหนึ่งช้อนเลยค่ะเพื่อนๆผสมต่อน้ำนะคะสิบถึงยี่สิบลิตรนะคะได้เลยนะจ๊ะจากใบแบบธรรมชาติค่ะ หนึ่งช้อนพูนๆเลยค่ะเพื่อนๆผสมต่อน้ำนะคะสิบหรือยี่สิบลิตรนะคะได้เลยนะคะแม่ก้อยเทใส่ครั้งนี้นะคะแม่ก้อยใช้สิบลิตรนะคะไม้พืชผักที่ปลูกไว้ไม่งามเลยค่ะแม่ก้อยเหลืองโทรมมากใบจุดใบด่างนะคะสิ่งนี้เลยค่ะเพื่อนจ๋า นี่เป็นปุ๋ยทางดินแบบเร่งด่วนเลยค่ะหนึ่งช้อนชาค่ะต่อหนึ่งกระถางค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆดูนี่เขาแตกใบใหม่ค่ะเพียบเลยค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยให้เพื่อนๆดูผลงาน เนี่ย นี่จากโทรมๆนะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยดูเลยดูเลย ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆทำไว้ใช้เลยค่ะเนี่ยเพียบอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจากใบเล็กๆแกนๆค่ะเพื่อนๆค่ะทำไว้ใช้กันเลยนะคะปลูกพริกไม่ได้กินเลยค่ะแม่ก้อยติดดอกแล้วดอกร่วงตลอดเลยค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆโรยสิ่งนี้เลยค่ะรอบๆขอบกระถางนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า หนึ่งช้อนชาต่อหนึ่งกระถางค่ะไม่ใช่เพียงแต่พริกนะคะมะนาวมะเขือค่ะเพื่อนๆจ๋าผักกินใบไม้ผลค่ะได้หมดเลยค่ะ โรยอย่างนี้เลยจ้าเพื่อนๆตามด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำที่เราใส่นะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะเพื่อนๆการพริกใบหงิกใบงอยอดเหลืองๆนะคะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะฉีดพ่นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะใช้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เราลดเลยค่ะเพื่อนจ๋าผักกินใบนะคะหวานกรอบรสชาติดีค่ะเพื่อนๆทอดรสเลยทอดรสทางดินด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แม่ก้อยก็มีนะคะพี่โกกีนะคะนี่มาช่วยคุณแม่ก้อยนะคะรดน้ำต้นไม้นะคะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะเพื่อนๆจ๋าก็มีเขาฤาษีด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋ารดให้ชุ่มพุ่งๆเหมือนกันค่ะรดกล้วยไม้ด้วยค่ะพี่โกกี ดอกไม้ประดับไม้มงคลไม้แขวนนะคะราดรดสูตรนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆเร่งเขียวกันแบบง่ายๆเลยเดฟหัวใจล้านดวงค่ะเพื่อนจ๋า อืมแล้วก็เดฟด่างค่ะเพื่อนๆมาราดรดค่าคะน้าเลยค่ะเร่งการเจริญเติบโตกันแบบง่ายๆนะคะ ราดรดให้ทั่วเลย เดี๋ยวตัวเล็กๆค่ะเพื่อนๆฝักยาวค่ะเพื่อนๆฟักทองราดรดเลยนะคะ เร่งเขียวกันแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆโหระพาค่ะเพื่อนจ๋าราดรดเลยแล้วก็มะเขือนะคะ ตั้งโอ๋ค่ะเพื่อนๆจ๋า ปลูกจากรากนี่กวางตุ้งค่ะเพิ่งโรยไปค่ะเพื่อนๆโอ้วันนี้งอกดีมากๆราดรดเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ผักชีลาวแม่ก้อยโตแล้วค่ะเพื่อนๆราดรดสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นแคแดงค่ะเพื่อนๆจ๋า ราดรดเลยค่ะเพื่อนๆเลย ราดรดที่ชายพุ่มเลยนะคะ ตรงนี้มีทับทิมค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ มะกรูดนะคะราดรดเลยค่ะเพื่อนๆ ทับทิมเลย รับสะระแหน่นะคะใบเขียวใบใหญ่ค่ะสมบูรณ์ดีค่ะเพื่อนๆใบใหญ่มาก แล้วรดสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆสูตรง่ายๆนะคะทำได้ทุกคนนะคะนักปลูกมือใหม่ค่ะทำไว้ใช่เลยค่ะ นี่ผักชีฝรั่ง งามดีนะคะปลูกไว้ที่ร่มลำไรนะคะเพื่อนๆเห็นดอกไหมคะดอกจะเยอะนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆมาตัดไปได้เลยนะคะคือเดี๋ยวเขาจะแก่ไวนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆจะทำพันธุ์เนาะก็เก็บดอกไว้ได้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ยแห้งๆค่ะเพื่อนๆไปโรยปลูกได้เลยจ้าผักชีฝรั่งค่ะ จ้าติดผลดีค่ะเพื่อนๆจ๋าดอกไม่ร่วงนะจ๊ะดูทั้งต้นเลย สำคัญนะคะที่ชายพุ่มค่ะชายพุ่มชายกิ่งอยู่ที่ไหนนะคะลาดรถเลยจ้ะลากมาตรงนี้แล้ว ดูนะคะแตกใบแตกยอดได้ดีค่ะเพื่อนๆลาดรถเลยค่ะ ที่ชายพุ่มเช่นกันค่ะเพื่อนๆลาดรถเลย โอ้มัลเบอรี่แม่ก้อยก็มีค่ะทุกคนอือหือนี่เพื่อนๆดกมากลาดรถเลยค่ะเพื่อนๆมะนาวติดดอกออกผลดีค่ะเพื่อนๆนี่ผลเล็กผลใหญ่เรามีหมดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าดกต่อเนื่องตลอดทั้งปีเลยค่ะเพื่อนๆ อ้าวดอกคุณนายตื่นสายค่ะกำลังงามๆเลยอย่ารดโดนดอกนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆถ้ารดนะคะอันนี้เลยค่ะ ทองพันช่างค่ะเพื่อนๆจ๋าดอกเขาเหมือนตัวนกกระเรียนค่ะเพื่อนๆชมค่ะกำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆตัดให้เสมอกันนะคะเวลาบานเขาจะบานสวยเสมอกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆถ้ารดเลยค่ะ นี่ก็ตัดแต่งกิ่งไปค่ะเพื่อนๆยังไม่มีดอกจ้ะแล้วรดเลยค่ะ บอนสีค่ะเพื่อนๆคุณชอบน้ำนะจ๊ะแล้วรดให้ชุ่มๆเลยค่ะ ไฟทองค่ะเพื่อนๆจ๋า
ดอกกำลังงามๆเลยค่ะเพื่อน ทั้งเงินทั้งทองเลย ดอกเลยค่ะเพื่อนๆ ลาดรถเลยข้างล่างมันก็ปลูกคุณนายเดือดสายเพียบเลย แก้อาการใบเหลืองใบหงิกใบงอนะคะสำหรับพริกได้ด้วยนะคะพี่จ๋าลาดรถเลยค่ะ นี่ ทำให้ต้นเขียวแข็งแรงจ้า โอ้เพื่อนๆดู <laughs> ดงมะเขือค่ะโอ้มะเขือดกมากๆเพื่อนๆ เนี่ยโอ้โหลาดรถเลยจ้าเพื่อนๆจ๋า มะเขือติดดอกออกผลกันแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆผลใหญ่มาก ลดปุ๋ยจุลินทรีย์ฮอร์โมนต่างๆนะคะ เพื่อนๆก็มาลาดรดนะคะ ช่วงเช้าได้เลยนะ นี่แม่ก้อยรดไปแล้วเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ นี่ต้นนี้ก็ดอกเยอะ ลาดรดเลยค่ะสำหรับการไล่แมลงนะคะ เพื่อนๆก็มาไล่ตอนเย็นๆกันเลยนะคะนี่พริกดกๆกันแบบง่ายๆเลยจ้า โอ้ดู พริกแดงแล้วค่ะเพื่อนๆ พริกต้นนี้โอ้โห ดอกเยอะมากๆเนี่ย ทุกช่อทุกกิ่งทุกก้านเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ดกอ่ะ ลาดรดสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วรดทางดินนะคะ ให้ชุ่มด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนแล้วค่ะทุกคน เร่งการติดดอกออกผลกันแบบง่ายๆนะคะ เร่งเขียวโตเร็วทันใจ เพื่อนๆมีโอกาสนะคะ ลองทำไว้ใช้กันดูนะคะ
ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ สูตรง่ายๆนะคะทำให้พืชผักของเรานะคะ เขียวงามสวยติดดอกออกผลดี ง่ายแบบนี้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะทุกคน